สวัสดีครับผมพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อวาน นะครับผมเดินทางลงพัทยาไปเยี่ยมน้องขนุนนะครับผมแล้วก็ ฉีดวัคซีนด้วยนะครับผมว่า ฉีดเข็มแรกที่นู่นนะครับผมมาฉีดที่บ้านก็ เขายังไม่มีโปรแกรมให้ก็เลยลงไปดูช้างด้วยแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนเข็มสองกลับมาด้วยนะครับผม วันนี้มาอัปเดตนะครับผมมาอัปเดต โครงการสร้างบ้านของน้องช้างของเราตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาถึงจุดไหนแล้ว โอ้ ดู <laughs> เหลือเยอะเลยนะครับผมเหลือเยอะเลยเหล็กเต็มนะครับผม เหล็กน่าจะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเหลือเสา เหลือตั้งเสาอีกสามต้นนะครับผม ตอนนี้ก็ วันนี้แดดร้อนนะครับผมได้ช้างก็ได้เข้ามา อ่ะหลบร่มนะครับผม หลบร่มเข้าพิธีทำพิธีชั่วคราวไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สั่งทรายอยู่นะครับผมสั่งทราย เนาะ เพราะว่าหลัก น้ำฝนตกน้ำไหลเข้านะครับผมก็สั่งทรายด้วยนะครับผม ก็นี่ก็มาผูกแค่กลางวันนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ทราย นะครับเพราะว่า ตอนนี้รถขนทรายคาเข็นเข้าอยู่นะครับผม ก็เลยเอาสองสาวเข้ามาหลบในร่มนะครับผม กับคุณยาย คุณยายทองคำนะครับผม คุณยายออมทรัพย์ก็อ่ะอยู่กลางแสลมไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ผูกนะครับผมมันแฉะ เมื่อเช้าฝนตกนะครับผมเมื่อเช้าฝนตก โครงการบ้านของเราก็ คืบหน้านะครับผมตอนนี้ช่างก็อ่ะไปทำให้น้องมุกก่อนนะครับผมเพราะว่าที่นี่เราก็มีหลบร่มพอหลบแดดแล้วนะครับผมก็ให้ไปทำ ที่หนึ่งก่อนนะครับผม นี่สองสาวของเราก็ได้อยู่ในร่มแล้วนะครับผมแต่เราก็ต้อง ผูกขาหลังไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า พื้นที่มันยังไม่ลงตัวนะครับผมถ้าปล่อยไปยาวเดี๋ยวจะไปดึงเหล็กเหยียบเหล็กหักเหล็กงอนะครับผม ก็ยังดีนะครับผมที่มีร่มเนาะ ได้หลบแดดก่อนนะครับผมชั่วคราวไปก่อน ตอนแรกว่าสั่งทรายว่าจะมาช่วงเที่ยงนะครับผมพอดียังไม่ว่างน่าจะมาช่วงเย็นๆนะครับผม ตอนนี้ก็ผูกผูกกลางวันไปก่อนนะครับผม ผูกหลักชั่วคราวกลางวันไปก่อนนะครับ หลบแดดไปก่อนนะครับผม คุณยายทองคำก็ เมื่อกี้เอามาผูกตรงนี้เละนะครับผมเละก็เลยใช้แบบ อ่ะผูกโซ่นู่นขาหนึ่งและนี่ขาหนึ่งเอานะครับผมเพราะว่าที่นี้เป็นที่ที่เราใส่ทรายไว้นะครับผมมันสูงมันแข็งแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมเอาช้างไปเดินเหยียบแล้วก็ตอหม้อเราก็ขุดจากตรงนี้ไปเทแล้วเราก็จะเอาทรายมาใส่ก่อนนะครับผมเพื่อให้ ไอ้ตอหม้อมันอยู่ที่ก่อนนะครับผมเราก็เลย ตรงนู้นว่าจะเอาคุณยายอมทรัพย์มาผูกก็มันยังมันเป็นที่อมน้ำนะครับผมมันหล่มแล้วนี้เราก็ปล่อยน้ำออก เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้จะเอาทรายมาใส่ สองคันรถไม่รู้ว่าจะเข้ามาถึงหรือเปล่านี่ ฝนตกเมื่อเช้านะครับผมก็จะมาใส่ หลักนี้คันหนึ่งนะครับผมแล้วก็หลักนี้คันหนึ่ง นะครับผม คุณยายทองคำตัวนี้ก็ได้เข้าร่มนะครับผมเข้าร่มอยู่เนาะ ครับ ก็หลบๆชั่วคราวไปก่อนนะครับผมชั่วคราวไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับผมช่วงนี้ก็ยังไม่ลงตัว ก็ขอแค่มีที่หลบแดดก็อย่างนี้ก็โอเคครับผม คุณยายก็ยามทราบก็ยังมีร่มสแลมอยู่นะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่แฉะเป็นดินทรายนะครับผม คุณยายทองคำก็ได้อยู่ในร่ม ร่มก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมยังไม่ได้มุงมุงยังไม่เสร็จ นะครับมุงยังไม่เสร็จก็ ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวช่างกลับมาทำอีกทีนะครับผมทำให้คอได้อยู่ก่อนเนาะเพราะว่า อ่าช่องน้องมุกก็ยัง ไม่มีร่มนะครับผมก็ให้ไปทำก่อน ตรงนี้ก็เหลือหลบแล้วก็ถักเหล็กอีกนะครับผมเพราะยังไม่ได้เก็บงานเลยหัวเสาก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผม นี่ก็แค่ให้น้องช้างของเราได้มาอยู่ในร่มในอะไรก่อนนะครับผม แฉะบ้างอะไรบ้างก็อ่ะอยู่ๆไปก่อนเนาะดีกว่าร้อนนะครับผมดีกว่าร้อนแดด นะครับผมถ้าเอามาผูกที่เสาก็กลัวว่าจะ ถูเสาแล้วเสามันนี่นะครับผมยังไม่ลงตัวนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่นะครับผม ก็ไม่น้ำเท่าไหร่นะครับผมน้ำก็ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ ทิพย์ น้องทองทิพย์กวนโอ้ยนะครับผมนี่ถ้าไม่มีใครเฝ้าชอบไปเล่น มันเป็น ดินตรงนี้มันอมน้ำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเรามีหลักอยู่ตรงนู้นแล้วเราจะปล่อยน้ำไหลตรงนี้ แล้วทีนี้ฝนตกน้ำมันก็ไหลมาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าดินมันยังไม่สูง คือเราจะต้องใส่ทราย ใส่ทรายอีกนะครับผม สองสาวนี่น้องมีนาช้างทองของเราเป็นช้างเผือกเลยเมื่อเช้าฝนตก นะครับผมฝนตก ก็อยู่ในโรงก็ต้องมีคนเฝ้าไปก่อนนะครับผมต้องเฝ้าไปก่อนเนาะ ว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับผม ถ้าลงตัวแล้วได้เทหลักเทอะไรได้อยู่หลักใครหลักมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ นะครับผมแต่ตอนนี้ก็เอาเข้ามาหลบร่มก่อนเนาะ เพราะว่าไม่มีร่ม ดีแล้วนะครับผมที่มีร่มหลบ ยายทองคำก็มีร่มหลบ ยายอมทรัพย์ก็อยู่ในสแลมไปก่อนนะครับผมฉีดน้ำเอาประคองไปก่อนนะครับผมว่า น้องสองสาวก็อยู่ด้วยกัน โครงการของเราก็เหลืออีกเหลือเยอะอยู่นะครับผมเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ เหล็กเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็ค่อยมาหาเพิ่มนะครับผม นี่เหล็กสี่เหล็กสามเราก็ยังเหลือเยอะ หลบบนเราก็ยังไม่ได้นี่นะครับผม ห้องนี้อีกแปดเมตรนะครับผมแปดเมตร คือจะต่อลงหักลง นะครับผมหักลง แปดเมตรต้องต้องถักเหล็กนะครับผม เสาเราเหลืออีกสามต้นนะครับผมที่ยังไม่ได้ตั้งเนาะ ว่าช่างก็ยังไม่ว่างนะครับผม ก็ ช่วยๆกันไปก่อนนะตัวนี้ก็ถักไว้แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ต่อด้านหน้ามานะครับผมแล้วก็ ข้างๆสองห้องนี่คือต่อข้างอีกนะครับผมเพราะว่า ช้างเรามันห้าเชือกเนาะครับผมช้างเรามันห้าเชือก ห้าเชือกก็ จะได้ต่อต่อนี่ อีกสองห้องนะครับผมตั้งเสาอีกสามต้น นะครับ นี่โอ้ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะครับผมว่า เราจะ ได้มีบ้านให้ช่องช้างของเราได้อยู่ขนาดนี้นะครับผมก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผมทั้งแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่โอนคะแนนนะครับผมมาช่วยแล้วก็แม่ๆที่ <coughs> อุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม ทำให้น้องช้างของเราได้มี บ้านนะครับผมบ้านเนาะเพราะว่าเราก็ น่าจะอยู่อีกยาวๆเลยนะครับผมอยู่ยาวๆเนาะ นะครับผมเพิ่มๆน้องมีนาเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับนะครับผมเพราะว่า น้องคลอดลูกคลอดอะไรก็น่าจะอยู่บ้านเลยนะครับผมรอ รอเข้าศูนย์เลยดีกว่านะครับ โอ้น้องช้างของเรา <laughs> ตอนนี้ก็ยังขาดแค่ดินนะครับผมแค่ดินเนาะ มองอย่างนี้เห็นช้างมีร่มอยู่ก็มีความสุขนะครับผมมีความสุข ภูมิใจนะครับผมที่ทำได้ที่ทำให้น้องช้างของเรามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยับขยับปรับปรับไปเรื่อยๆนะครับผมปรับพื้นที่ให้ลงตัวเนาะ หน้าแล้งก็จะได้ใส่ดินน่าจะได้ใส่ดินเต็มเลยแหละครับผมใส่ดิน ใส่ดินให้เป็นเนินนะครับผมเวลาฝนตกเอาดินดินดินมันเป็นดินลอกนานะครับผมจะเป็นเหมือนดินทรายนะครับผมมาใส่ในตัวให้สูงสูง สูงสูงเวลาฝนตกก็ให้มีร่องระบายน้ำออกไปเลยนะครับผม ระวางโครงการระยะยาวไว้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็ จะเข้าฤดูเกี่ยวข้าวนะครับช่วงนี้ก็จะวุ่นๆนิดนึงอาจจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องจะยุ่งช้างด้วยแล้วก็ยุ่งเกี่ยวข้าวตากข้าวด้วยนะครับผม แต่ถ้าช้างของเราได้มีร่มอยู่งี้เวลาไปตากข้าวตากอะไรก็อุ่นใจนะครับผมช้างได้มีร่ม เดี๋ยวถ้าได้เอาทรายเข้าก็น่าจะเอาคุณยายออมทรัพย์เข้าไปด้วยนะครับผมเข้าไปอยู่ในร่มด้วยก็หันหน้าคนละฝั่งเนาะ ก็ตึงโซ่ไว้อย่างนั้นนะครับผมสูกสองขาวนะครับผมทำไปก่อน หันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับผม เพื่อให้ได้อยู่ในร่มทุกตัวนะครับผมทุกเชือกเนาะ นะครับผมโอ้ยดีใจมากนะครับผมดีใจมากที่บ้านของเราก็คืบหน้ามาเยอะ ดีใจนะครับผมก็ยังเหลือเยอะเลยนะครับผมแม่แม่จ๋า ยังเหลือเยอะนะครับผม